ถ้าไม้งามใช้ไม่ได้เลย เขาไม่มีอาวุธแล้ว ไม้งามใช้ไม่ได้เลย
จากผมสิบตรีอภิวัฒน์ กับผมร้อยโทดนัยจันทอง ผู้บังคับหมวดฝึกกองร้อยมณฑลทหารบกที่
นะครับเมื่อสักครู่นะครับ กูมายืนตำแหน่งใหม่ ภูมิประเทศที่กว้างหรือที่แคบนะครับ ตำแหน่งในการยืนนะครับ นะครับ และอีกคนหนึ่งนะครับคนที่สี่คนที่ห้านะครับคนที่สี่นะครับคือตัวเกี่ยวแขนนะครับ เกี่ยวแขนเพื่อนำส่งตัวผู้มีการทางจิตนะครับไปรักษาโรงพยาบาล ที่ใกล้ที่สุดนะครับก็เนี่ยพอเราควบคุมไว้แล้วสมมติว่าตอนนี้เนี่ย ถูกมัดมือมัดขาเรียบร้อยน้องหุบขาถือว่าถูก ก็นำตัวนะครับผู้มีการทางจิตนะครับ โดยการถ้ามีการบาดเจ็บก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็นำไปส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาครับ โอเคครับตบมือให้ทางคณะครูฝึกครับเอาเท่านี้ก่อน คนที่ห้า ไปหยิบตัวล็อกแขน ละคราวนี้ละมาลองดูทบทวนความจำ คนที่สองสาม นี่ละ คนที่สองคนที่สามอย่าคิดว่าตัวเองจะไม่ต้องปฏิบัตินะครับ คนนี้นะครับ ต้องพยายามนะอย่างที่บอกนะครับถ้ามาแบบนี้นะครับ ตีตีตีหรือแม้แต่ ถีบ นะ ต้องเกร็งแขน โอเค นี่เล็งแล้วนะ ดูนะ สมมติว่าโดนเคลี้ยงขวานเข้าไป ระวังป้องกันให้ดีของสิ่งที่เราใช้มันไว้ใช้ทำอะไรเพื่ออะไร โอเค ท่าสวยนะเนี่ย โอเคทีนี้นะครับโอ้ ตัวเกี่ยวขา ตัวดันหน้าอกนะครับ นี่ พลเรือนส่วนใหญ่ทั่วไปไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับปืนไฟฟ้าเนี่ย ในระหว่างที่หัวหน้าชุดเนี่ย เจรจา อ้อมตึกไปอ้อมตึกไปอ้อมตึกไปนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้แนะนำนะครับ การเคลื่อนที่ไปนะครับ ก็ไปอยู่บริเวณด้านหลัง อันนี้เขาเรียกว่าตัวทีเผลอ นะครับเราก็ ทำการเล็งไปที่หลังเขานะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงว่าไปทางซ้ายในย่านชุมชนนะครับถือว่าเคลื่อนที่ไป19พลโล่และผู้เผชิญเหตุถอยไปก่อนถอยไป3-4 9ถอยไป นะครับ ถอยไปต้องเคลื่อนที่ไปให้ได้มากกว่าตัวผู้มีการทางจิต ตรงนี้ ดูชุดเราดูเขานะ เขาทำอะไรเราต้องคอยบอกด้วยนะเราเป็นต้นแบบเราต้องเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไปเราไม่ต้องแล้ว ป้องกันนะครับ
ดูท่าทาง
การไปเข้าสู่ด้านชุมชน อันตรายนะครับขยับมา ไม่ชอบนะ ช้าช้าๆนะ ถือมีดสูงๆหน่อยมีดไม่ได้หนัก นะ ช้า ดึงดันเข้าไปโล่มา มีดต่อไปหัวหน้าชุด จับที่มือนะปลดมีดออก นะ พอก่อนตรงนี้อ่ะ stop ไม่ stop เดี๋ยวไม่ได้ให้ออกมือเดี๋ยวค่อยมาซ้อมกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสนะ โอเคหลังจากใส่กุญแจมือเรียบร้อยแล้ว เราทำยังไงนะครับ เราบอกแล้วเรามาเพื่อช่วยเหลือเราไม่ได้ทำให้เขาบาดเจ็บ ข้างๆครับ
นะครับก็คือการปั๊มอย่างเดียวเนาะ ว่ายังว่าลืมหรือยังครับอ่ะประจำท่าปั๊มครับ
เตรียมวาง ลุก